สวัสดีค่ะ
สวัสดีกับพี่น้อง
ป้องปายพี่น้องป้องกบ
พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกุก เอารายงานหน่อยเปากินอะไร เปากินอะไร วันนี้เปากินอะไรครับ
กินปลา
กินเมี่ยงปลาบอก FC สิ
กินเมี่ยงปลา
เอาก็เลยเล่นแก้วน้ำอยู่บัดนี้เอาลง เอากินโซ่ในเร็วกินโซ่เขาทำยังไง เขาทำยังไง ห่อน่ะเอาวางเอาแก้วน้ำออกไกลๆเอาแก้วน้ำออกไกลๆมันเกะกะลูก มีปลาไหมน่ะปลาน้องมีไหมน่ะฟาง พี่น้องพี่ยายบุญแปะสะหนึ่งแปะสะปลาตัวบักไงให้ลูกให้หลาน เอากิน แปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ๆผักเต็มผักเป็นกะละมังพี่น้อง
เก็บมาจากสวน
โอ้ยจากสวนนี่หยังเหลียวผักกะหล่ำนั่นซื้อเขาเด้อโมนั่นจังคนมันผักในสวนนั่นน่ะ เบิ่งเอาเปาสิกินมานี่เปาไม่ใส่อันนั้นเหรอไม่ใส่หมี่แล้วลูกใส่ยัง เอาหมี่ใส่ให้น้องด้วยฟาง
โอ้ย ไม่แต่ไรนะ
เปาทำลืมด้วยน่ะเปาลืมด้วยน่ะ ทีนี้ก็เอาน้ำจิ้มหยอดน้ำจิ้มหยอด เอากินเอาโชว์หน่อยเอาแม่เสียบบ่ ปุ่น ตอนเงางกงกปุ่นยกปูปุ่งนั่นอีนางนี่สมัครแล้วมันนี่นั่นแหละกินเสริญหลายอ่ะ
เอาเจียว
น้ำจิ้ม เจียว หลงหูคอเอากินดีๆอย่าหยอกกันกินแล้วจะได้ไปล้างมือล้างไม้ลูก
หายแล้วหายแล้ว
ยายแพ็คของยังไม่เสร็จเลย ยายกินทีหลัง
เดี๋ยวหนูชอบผักกะหล่ำมื
ยายจะกินทีหลังอ่ะ เอากิน โอ้ยเอาละเปล่าอย่าไปกินข้างไรน้ำแข็งนั่นน่ะลูกมันยังไออยู่เนี่ยเมื่อคืนนะ
ลองอันนี้ เป็นยังไง ขม
เอากินกิน
อะไรขม
ก้านมันก็ขมต่อก้านมันน่ะ
อะไรขม
เปามันกินผักสลัด
แม่
เอาให้น้องเอาปลาให้น้องหน่อยฟาง
แม่
เอาปลาให้น้องหน่อย
แม่
เอาเบิ้งแน่ล่ะเบิ้งกลางแน่ล่ะลูก
แม่ แม่ แม่
กินดีๆกินดีๆ เอากินดีๆห่อบัดนี้ห่อเร็วๆโอ้มันจีมาเนาะจีมุมป้อนมาเนาะ กูว่ามันไม่ได้มุมป้อนนะเด้อนี่ เอามีใส่ มีใส่แล้วก็เอาน้ำจิ้มยอดบัดนี้
ปลาพี่ยังไม่หมดเลยเปา เยอะเลย
หยอดเป็นบ่อนน่ะนะ เจ็บบ่ เจ็บบ่บัดนี้ โอ้ยทั้งกินทั้งอัน
กินน้ำแข็งไปด้วย
เออว่ะ เอาอันนี้ก็ยังดำปื้อๆเขาของสิบัดนี้ เป่า
โอ้
โอ้ยมันแนวใดวะ
ยเป่า
กล้องก็ได้ บ่ฮอเลยติเอาเนื้อปลาเต้เนี่ยมันสุกบ่ละเอาปลาคือแดงเจ้าใบ เอาไข่ออกไป ฟองไข่มีฝั่งใน
ไว้ไว้
เอากินดีๆกินดีๆลูก เปาอย่ากินเลยหลายเปาเอ้ยมึงที่ได้อาบน้ำไหมได้เปาเอ้ย มาเดี๋ยวให้ นั่นน้ำมูกไหลแล้วนั่น เมื่อนี้อากาศร้อนกินแต่น้ำแข็งกินแต่น้ำเบิดมือเลย น้ำแข็งหมดยัง เอามาใส่ให้ มึงไปเลี้ยวหอดก้อนน้ำแข็งเว้ยมาทางนี้ดิ มาทางนี้ดิ ทางไหนมันแคบบางทีไม่หมุนไปเนาะ อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปพอกินหลายๆเลยต่อเอาไปไอ้นั่น กินน้ำแข็งแล้วก็ไอแต่ยังเมื่อคืนน่ะ ไม่กินก็เลยตูนอากาศก็ร้อน
เป่าเรื่องจื้อ
ต้องกินเยอะนะเปล่านะพอแล้วนะ น้ำพอแล้วนะน้ำแข็งนะกินน้ำธรรมดาเลยทีเนี้ย โอ้ไหวเด้นั่นกินหลายๆไอ้เนี้ยมาขึ้นบ่ได้รับเลยนอน
โอ้ยไหลออกนอกป่านเดียว โอ้ย น้ำปลาตีมือ
อันมามุมปอนเนาะกูว่า
เป่าออกหน่อยน้ำปลาตีมือน้ำปลาตีมือ โอ้ย
วางผักใส่จานที่หลับฟาง วางผักใส่จานแล้วก็หยิบสองมือไม่ใช่หยิบมือเดียว
หนูหยิบมือเดียวถนัดมากกว่าสอง ปลาชอบกินหนังปลาไหมพี่ พี่ไม่ชอบ
กินตั้งแต่น้ำ คันผู้ใดไอแมลงแหละสิ เอาออกมานอนนอกบ้านเนอะแมลงเด้อ